เฮ้ยกูต่อให้เอาบล็อกมาเฮ้ยบล็อกไอ้ด่านใหม่เห็นปะ
โอเค โอเคด้านไม่อ่ะเยี่ยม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 
อันใหม่ไม่เคย
ใช้สูตรเดิมไหมภูมิ
ผมใส่ฟ้าเหมือนเดิม
เฮ้ยมึงแลกดาบเลยดาบเดี๋ยวนี้ดาบมันใช้แปดทองแล้วนะ
ใช้
นี่พี่ใครเอาใครเอาทองใครเอาทองพี่
8 ทองแล้วเหรอทำไมวะ
เออ มึงยัดไปในกล่องเลยกล่อง
เออทอง
โอ้มีแต่ไอรอน
ธรรมดานะไอ้เชี่ยไม่ต้องยัด
โอเคทองได้ละเฮ้ยพี่วันอย่าซ่าอย่าซ่าพี่ตะวันอย่า
ไม่พอบล็อกไม่พอมาต่อเลย
บล็อกมันลดลงนี่หว่าบล็อกจาก26 จากมันลดมันปรับใหม่หมดเลยอะ
นิดเดียว บล็อกขาดนิดเดียวเองไอ้เหี้ยจะได้เอ็มมาแล้ว
เอา
กันเตียงเพราะฐานอื่นมาเยอะ
ตัดเตียงก่อนแล้วกัน
สีเหลืองถึงแล้วอ่ะชิบหายไม่ทันภูมิ
อู้แหลกแหลก
ไม่เป็นไรเติมเต็มในการเตียงก่อน
โอเคกูมาช่วยละ
พอดีว่ากูเป็นสายเถื่อนอะ
เฮ้ยไอ้นี่เอาอินไปเป็นแรก เราไปเก็ตมึงไล่คิวเลยเก็ตเอาคิวเยอะเฮ้ยเก็ตไปขุด
โอเคกูมาช่วยละ เกตกูมาช่วยแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันแฮกอะไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวมันแฮกไอ้เหี้ยมีเหลืองแฮกมีเหลืองแฮก
เอ้า
มูนสตาร์พีพีอ่ะมันกระโดดี
ส น้ำเงินแตกแล้วนะ
เออ
อ่า
เอ้ากูตาย
โอเค
น้ำเงินแฮกนะเว้ย
โอเคสี มีแฮกอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
มึงลองดูมันตีดิมันหันหลังตีอ่ะ
โอ้เอา the fuck
What the freaking
เดี๋ยวกูเอา
เหี้ยอะไรวะ
ผมแค่นี้ก่อนไหมพี่ภูมิ
guy ไม่ได้ดาบว่ะ
เอา obsidian ให้อยู่
นี่เอาทองในกล่องนี้พี่ ทองในกล่องนี้เพียบเลย
เยี่ยม
เฮ้ยมา cover กูหน่อยกูเอาเอ็มเล่าอยู่มา cover หน่อย
โอเคโอเคไปละ
พี่เราเพชรแต่ต่อจากไหน
เพชรเพชรอยู่ไหนวะ เพชรอยู่ข้าง
เอาอยู่นู่นอยู่นู่นเลย
เก็ตมาหน่อยมาหน่อยมารับหน่อย
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
มีของกลางเก็ตอยู่กลาง
มาแล้วมาแล้ว
ไปเอาเพชรดีมากไอ้ห่านี้เป็นงานมากใครวะไอ้เคียตะวันไปไหนวะสัตว์
ฐานอยู่ฐาน
อ๋อ
พี่ตัวขับเมากาวพี่
เดี๋ยวดิ
ตะวันมากาว เฮ้ยเอาวันนี้มาขุดดิ
ไป
เฮ้ยพวกสีแดงมันได้
ไปพี่
นี่เอากดก่อนแล้วกัน หรือคือเตียง อุดไอ้เชี่ยกดผิด
อุ้ยจะตายมาเสริมหน่อยขอกำลังเสริมสีน้ำเอ้ยสีน้ำเงินบุกสีน้ำเงินบุกสีน้ำเงินบุก
เฮ้ยเอามาโยน เดี๋ยวมันบุกมันจะตีมันจะขุดตี มันมีดาบช่วยกูหน่อยกูมีเอ็มมาเล่าเฮียห้ามกูตายห้ามกูตายดี
ถ้ามึงตายแล้วมันถ้ามีฝั่งราคาได้ก็ได้มันก็ได้อะมันรอกันไหมอ่ะ
ไอสัตว์กูไม่กูแลกของมาแล้วไงมึงอย่า
อ๋อ ก็มึงไม่ได้บอกกูนี่หว่าแรงแล้ว
ไอ้อย่าให้มันเห็น obsidian เรากูยังอดได้หมดเดี๋ยวกูไปเอาเพิ่มให้มา cover กูหน่อยไอ้เกดมา
เฮ้ยกูจะตาย เดี๋ยวมาเรากูมีสอง
อยู่ไหน
cover แบบ
อยู่กลางอยู่กลางตาย
ร้องเพลงเลย
มันมีดาบป่ะตอนนั้น
มี
ใกล้ตายอย่างหูยเฮ้ย
ไม่มีอะไรให้แลก
มันหนี หนี
เก็บไว้ในกล่องก่อน
เดี๋ยวมาฆ่าเหลืองมันจะหนีมันจะหนี
เอาเพชรมาครับเกกดาบก่อนไหมเอ่ย
กูฆ่าได้กูฆ่าได้
ต่ออยู่พี่โดอย่าบ่นสิพี่เอ้ย
เฮ้ยเอา emerald ไปก่อนเอา emerald ไปก่อนมารับไปหน่อยเก็บมารับไปหน่อย
โอเค
เอาเหล็กไปแล้วชิกูโยนเหล็กตกบอไม่ตกโอเคตะวันเอา emerald เก็บ emerald เก็บแล้วกลับฐานไปเลย
โอเค
เอาไปในกล่องไว้ในกล่องธรรมดาไอ้เก็บด้วยใส่กล่องธรรมดาไว้
โอเค
พี่เอาเกตดากี่อันนะพี่8 อันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวชิบหาย
พี่เอาเกตดากี่อันนะ นี่แหละ
เออ8 8 8
ที่จริงบล็อกมัน32อันไม่เหรอวะ
เขาไม่เด็ดไหนอะพี่
เอออัปเดตใหม่ ไม่ใช่อะไรก็เดิมเลย
จะตายแล้วมึงดูเลือดกูดิกูโดดลงมาเมื่อกี้ จากหอข้างบนนะ
สีเหลืองมันจะต่อมาวะ
เอาไปเลยเอาไปแย่งไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยสีแดงบุกมาเต็มเลยสีแดงบุกมาเต็มเลย
เก็ตไปช่วยตะวันดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงกลางตรงกลาง
ตะวันไม่ไหวกลับก่อนตะวัน
โอ้โหเก็บเป็ด
บอกว่าไม่ไหวก็กลับก่อน
ไม่ทันไม่ทัน
อ้าว ถ้ามึงหลุดกลางเกมให้ทับรีจอยเห็นไหม ไม่ใช่ทับรีจอยนะรีจอย
รีจอย มันจะกลับมาไหม
ทำจอยหรือรีซิวเอ้ยรีจอยหรือซันซิว
เออ ขับดาบให้ทำดาบ enchant ยังไอ้นั่นน่ะ
โอเคได้ไปแล้วได้แล้วพี่
โอเคดีมากดีมากเฮ้ยชี้แดงมาแดงยังมายังไม่รู้ว่าฐานเรามีอะไรเฮีย
เยี่ยม
กูเซอร์
เก็บเอ้ยเอามันเฮ้ยอะไรมึงอะไรมึง
ไหนอะ คอมมอน ไอ้เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเกือบตกไอ้สัตว์เฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว กระตุกพอดีเลย
เฮ้ยไอ้ตะวันไม่ใช่น่ะ
มาแล้วมา
พี่ผมเอาให้แล้วพี่
เยี่ยมมากเนี่ยแหละ
อะไรมันสีเหลือง
ดีมาก
นี่ก็เป็นคลิปแรกของการจ่ายเน็ตเจอ
โอเค
หุยไอ้เหี้ย
นี่มึงอัดเหรอ
หุย สีเหลืองมันแปลกคนนึงอ่ะ คนชื่อว่า LZY อ่ะ
โอ้ยตายโอ้
ไอ้คนชื่อ LZY มันแปลกๆอ่ะ
ยังฆ่าอยู่เลยเมื่อกี้
เออมันแปลกๆกูตีไม่โดนเลยอ่ะ
มึงกากอ่ะ
โอ้มันมึงดัก
แล้วถ้ากูฆ่าได้อ่ะ
โอ้ก็มึงเก่งก็มึงเก่งอ่ะ
ถ้ากูฆ่าได้ปะ
กูกากอ่ะ
รับเสื้อต่อนะพี่ เก็บก่อน
เฮ้ยมันไปฐานแดงไปฐานแดงไปฐานมันจะขุดแล้วมันขุดแล้วมันขุดแล้ว เออตีมันเอาลุมเออลุมตีเออลุมลุมเออลุม
อะไรพวกอะไรพวกอะไร
สุดยอด ยอดสุดยอด
ลงประชาทัน
นั่น
ตาย เดี๋ยวเราเก็บ emerald ไว้ในกล่องไว้แล้วเก็บไว้เอาเก็บของดีๆไว้ในกล่องแต่กูเลี้ยงให้กูเลี้ยงของให้
เนี่ยฟาดหัวแตก
ไม่คิดทำไมของมันเละอย่างงี้ นี่เออ diamond
เอ้ากด
อัปเกรดเป็น tier 2แล้ว
นี่ทำไมล่ะ
พี่มีแก่แล้วพี่เพชรอะ
โหเก็บมาเร็วมาเพื่อน กอเดม มีคนอ้อมมาขุด กอเดมเพื่อนหลัง นี่ไอ้เหี้ยนี่บอกโหดแล้วนะกูฆ่าไปเดียวตายเลย
เดี๋ยวกูไปเอามาเล่าให้
แดงมันแน่นหนามาก
บนมีหนึ่งคนเก็บแล้ว
อุ้ยกูจะตาย
เอ้ยสีเราอะสีเราอยู่สีอะไรนะสีเขียวใช่ไหม เดี๋ยว
สีเหลือง
สีเขียวเดี๋ยวกูโยนเอ้ยไอพุ่มเอามาล่อข้างหลัง
เฮ้ยหลังมึงเออมาแล้วโยนนี่โยนนี่
เฮ้ยสีแดงบุกสีแดงบุกสีแดงบุก
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาของไปเหี้ยเอาของไป ไอ้ตีตีตัว
พี่สัตว์
เออโอเคเฮ้ยเหี้ยตะวันเอาเหี้ยตะวันตายชิบหายของหายหมดเลย
โอ้มา
ตะวันอะไรวะ
ไอเบสไอ
เพชรกูสี่เม็ดที่
เมื่อกี้เด็กติดมันตายพี่กู
อุ้ยตะวันทำไมมึงไม่เก็บก่อน
ไปเก็บมาอีก5 เม็ด
ไม่เป็นไรเว้ยเราฐานนี่เฮ้ยมันมามันร้อนมันร้อน
วันเดอร์คิวอยูุ่
ส ดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดสุดยอด
ผมว่าจะตายหาเอง
สุดยอดโอ้โห
เล่นเซิร์ฟนี้ไม่รู้จะแลกอะไรดีอะ
ยอดมากครับผม อุ้ยเดี๋ยวกูตกไอ้เหี้ยดาบเพชรกู
ไม
ไม่น่าเลยพี่
่ ไม่
นี่ดาบเหล็กไม่ใช่ดาบเพชร
พี่คุณสีเหลืองก่อนพี่เอาจะได้ฟาเพชรได้สองค่ะ
อ๋อโอเคได้คือจะฆ่าให้
กูเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตกตายห่า
โง่แล้วแกเนี่ย
เกตไม่น่าเลยเมื่อกี้
อีกสองอันจะได้นะ
เมื่อกี้ก็ไม่ตกเว้ยแต่แม่งตีกูตก
ผมเรียกดาบไว้ป้องกันตัวเองก่อนดีกว่า
ไม่ได้มีแค่สอง กูว่างั้นแหละ
มันปรับแชทให้เล็กลงไงมันจะปรับแชทอะ
โอ้
ถามไอ้ตะวันนี้ตะวันมันเก่ง
ง่าย
ตอนปรับแชทไงวะ
ผมก็ปรับได้นะพี่ผมก็ปรับ
แชทอะไรอ่ะ
ปรับให้แช
อยู่เหลือสองช่อง
เฮ้ยเป็นเหลืองปะล่ะเหลืองมันเยอะนะเว้ยเหลืองมีสี่แดงมีสาม
ทเล็ก ทำไงวะ เบสทำไงเบส
หวัดดี
กดที่ chat setting อะพี่
เซ็ต
video setting option กดที่ option นะพี่แล้วก็
วิดีโอ setting ไงต่อ
จ้าจ้า
option เนี่ยพี่แล้วก็กด chat
เล่นอยู่เล่นอยู่
setting นะพี่
option ตรงไหนวะ
เดี๋ยว
option
โดนตีเดี๋ยวมึงได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
พี่กด
ออฟแชทออฟแชทอะไร
option ไงต่อ option ไงต่อ
โดนตีเดี๋ยวมึง
ทอกันนะ
กดที่
ได้ไปอยู่ที่อเมซอน
chat setting อะพี่
chat setting chat
แล้วก็ไอ
อุ้ยไม่ตายปะวะเมื่อกี้
รถไอ UN เนี่ยนะพี่ให้เรือให้วิ่งตามสุดนะพี่
อุ้ยสีแดง ตายเลย
ไอ UN อะ
กำลังดูทอง
ไม่เป็นไรมึงดูสีเหลืองไอ้เหี้ย
อันไหนนะ chat setting อันไหนวะ
แค่นั้นเลยพี่
เฮ้ยเกตไม่เคยยืนแช่เหล็กทำไมแล้วไอ้เหี้ย
เราเอากด option chat setting นะพี่จะอยู่ตรงข้างล่างที่เปลี่ยนที่ปุ่มอะพี่
อ๋อเห็นละนี่ไงต่อ
สีแดงมาสี
แดงมา
แล้วก็
แดงมา นี่เนี่ย
เฮ้ยมันมีกางเกง
เลือก
นี่เนี่ย
โซ่จากไหนอะ
แล้วก็เลือกอันที่ไอ
สีแดงสีแดง
UNF อะพี่ไอ
กางเกงโซ่เอาจากไหนวะเฮ้ย
UNF อะให้ปรับเป็น20อะพี่ ปรับตามสุดเลยอะ จะมีอันย่อให้
U N X
ไอ้เหี้ยแดงมันมาอีกแล้ววะต้องบอลมาสัก
UNF อะพี่
U เอ้ากูเข้าผิดอันใช่ไหม ไหนวะ
ฆ่ามันเฮ้ยไอ้ตะวันอย่าไอ้เหี้ยนั่นอย่าตายน้องพี่ชาย
U
กูตกแทนไอ้เหี้ยเลย
UNF อะพี่
U U N F
นี่คือว่า UNF แล้ว
โอเค
UNF นั่นแหละให้ปรับเป็น20
โอเค
หายพี่คิว
เอาจริงนะไว้ตอนที่กูอัดมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเสียงพวกมึงพูดกันแล้วชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเสียงไอ้พวกไอ้พายเลยไอ้นนท์เนี่ยพวกมึงนะมึง
แยะ
ไม่เป็นไรหรอก
ดีนะ กูปิดเสียงทัน
เดี๋ยว
ให้ไปแดงว่าวะแดงขุดยากว่าวะ โอ้ยที่ขุดแม่งเลย
แดงแน่นหนามาก
กันไก กันไกแมนกันไกแมนตบไปหนึ่งทีล่วงไปแล้วเฮ้ยมันไม่ล่วงเฮ้ยแฮกไอ้สัสมันแหลกมันแหลกมันแหลกเฮ้ยอีกหนึ่งตัว สวยขุดแล้ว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  เนี่ยอีกอันนึงขุดยากชิบหายเลย หายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อนชิบหาย ไปกูไปอย่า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  ไม่เหี้ย
ฟักกิ้ง ไปแล้วไปแล้ว ไปของต่อ
เออกูกลับถามที่ไรกูต้องเจอเฮียเกตตลอดเลยเว้ย แล้วกูก็จะไม่ได้เหล็กเลย
<laughs>
ก็คือเหตุผลที่กูไม่อยากกลับฐานอยากอยู่ฐานอื่นมากเลยตอนนี้
ได้ห้า พี่สีแดงบุกพี่สีแดงบุก
เดี๋ยวกูโชว์วันพันแมนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวันพัน
ลงไปแล้ว
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวันพันยังไงล่ะตบหมดอะ
ผมว่าขยายทางให้มันใหญ่หน่อยนะพี่
โคตรนานอะไรจะจบวะ
แป๊บเดียวแล้วก็จบแล้วถ้าเล่นแบบเร็วๆอ่ะ
เมื่อวานเล่นกัน3 รอบแป๊บเดียวจบ
ไอ้มึงก่อนต้องไปฆ่าไอ้เหลืองก่อนแม่
มาเล่าเอ็มเล่าเอ็มเล่าเร็ว
ไอ้เกตไปกับกูดิมึงไม่ไปวะ
เร็ว 4 3 2 1สีแดงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว กลับฐานแล้วจ้า
ไปเลย เอาแบบไปไวเลยไหมล่ะ
ให้มันได้น้อยเกินอ่ะมันเลยอัปเกรดของยาก
ชิบหายแล้ว
ทำไมอะเอาไงอะ ไหวป่ะไอ้ตะวัน
ไปไปไป
ไหวโอ้โหมันไม่มีดาบพี่เยี่ยมแพ้นี่ไม่เหมือนในเกตเลยนะถ้าแพ้นี่แบบโคตรกากอะ
สวัสดี
ระดับนี้แล้ว
เฮ้ยหลังมึงหลังเข้า
เดี๋ยว
ไอ้
รู้สึกว่า part นี้กูว่า
อันหนึ่ง
part นี้กูพูดน้อยมากอ่ะ
ใคร
อุ้ย
กูไม่ค่อยได้พูดอะไรเลย
เนี่ยถาม
น้องไอ้สัตว์ <laughs>
จะเอามาเอ็มมาเล่ามาเก็บ
ปล่อยกูออกไปเอากูไปเอากูไปเอากูไป เดี๋ยวเอากูไปกูจะไปห้องนี้
ลึกขึ้นหัวใจลึกขึ้นหัวใจ
เก็ตเฮ้ย
มาเล่าไม่ห้าอันแล้วนะ
หมวกอะ แม่งเอ้ยกูจะขุดแดงได้อยู่แล้วไม่มีใครมาสักตัว
<laughs>
บอกเอาเก็ตแม่กูหน่อยเก็ตแหมอยู่แหมหยิบของสบายเลย
เอ้าก็กูไม่รู้ว่ามึงไปแล้วอะ
สองอันคุณจะอัปเกรดเสื้อได้ชั้นสอง
ให้กูไปบุกให้ไหมล่ะก็มันมีถามมันคมแล้วมั้ง
อืม นี่กูเอา
ผมสายฟ้า
ถามมันคมแล้วมั้ง
บล็อกไม้
ได้
ผมสายฟ้าของ
โอ้ยตาย
ก็ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวเลยบล็อกไม้เนี่ย
ต้องทำขวาน
สีเหลืองมันเถื่อนใช้ได้
เก็ตไปยังอ่ะมึงรอก่อนดิมึงรีบอ่ะ
เฮ้ยอัปเกรดเสื้อได้แล้ว อัปเกรดเสื้อชั้นสอง
เอาละครับผมจังหวะนี้เหลืองขุดฐานตัวเองแล้ว เก็ตมึงก็ขุดดิเก็ต
เอ้าตายเอ้ากูตายได้ไงวะ มันตายก่อนกูอะ
มึงมันโง่
พี่ตะวันอย่าเพิ่งแลกชุดนะพี่ผมอัปเกรดเสื้อให้อยู่
คุณตายก่อนกูนะเก็ตนะ
มันตายก่อนกูวะ
คุณตายก่อนนะ
มันตายก่อนกูฆ่ามาได้แล้วนี่มันกู
คุณตายก่อนนะ
เออนี่
กูระเบิดแม่งเลย
มึงจะพูดเนยทำไมวะ
ระเบิดแม่งเลยแล้วกูก็ขุดแม่งเลย
ผมฟังมือเหลือง
กูขุดหมดเลยทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
โอ้ย ปล่อยว่าวไอ้ควาย โอ้ยชิบหายชิบหาย
เนี่ยกูฆ่าหมดแล้วเนี่ยทีมอะไรกูฆ่าหมดอ่ะ
โอ้ย
ปลาระเบิดป่ะพี่
มันปล่อยอะไรมาเนี่ยปล่อยระเบิดมา
ผมปล่อย เฮ้ยบนสีเหลืองสีเหลืองว่ะพี่สีเหลืองว่ะ
สีเหลืองมันจะบุกอ่ะสีเหลืองมันจะไฟอ่ะ
เหลืองกลับ แล้วก็ จะเดินกลับ
มันยังไม่รู้ว่าเรามี obsidian ไง
อ๋อกันไว้อะนะ
อือฮึ
แม่งมันขุดทางเรียบร้อยจะขุดทำไมวะกูแลกบล็อกมาไอ้ควาย
โอ้โหตรงนี้ diamond มีอยู่5 เม็ด
ยังไม่ต้องมาเล็ก จะไปทำของอยู่
4 3 2 1มาเราเป็นของกู
โอ้ย
ผมว่า
ไอ้สัส
เฮ้ยกูตก
ตบเรื่องดีกว่า เออไม่ใครพี่ไม่เคยไปฟาร์มผ่านสีน้ำเงินเลยเหรอพี่
กูตาย มึงไปดูในคลิปนะเว้ยแล้วแม่งจะเห็นกูตายรัวๆเลย
ใครวะ
กูอะ
ไปฟาร์มเลยสีน้ำเงินไปฟาร์ม
ใครถามมาเพื่อน
พี่
สีน้ำเงิน
มุกนี้ก็มา
ตะวัน ไปเอาของที่สีน้ำเงินอย่างพี่แต่ไม่เห็นมีคนไป
พี่ตะวันพี่ตะวันไปเอาของที่เงินหน่อยพี่ตะวัน
ไหน
กูจะไม่ฟาสบิดเพราะกูกลัวของหาย
คนเลย
พี่ตะวันพี่ตะวัน ตะวันไปไหนพี่ตะวัน
พอเด้
พี่ตะวันนี่พี่ตะวัน
ใครจะไปเหลืองกับกูมั่งพี่ตะวัน
เอาไดมอนด์
บ๊อบ
เหลืองมันจะไปยากอะไรวะเป็นกูวิ่งมาขุดได้แล้วเนี่ยบล็อกเดียวก็ได้แล้ว
เราว่า
ไปไหมล่ะ
ดูวิ่งมาแล้วเนี่ย แบบมึงมันช้าไอ้
ลงไปหา เพชรเส
แค่เนี้ยกูขุดได้แล้วเนี่ย ดูกูขุดได้แล้วเนี่ย
ทำไมไวจังวะ
แดง ไปแล้ว
<laughs>
โอเคเริ่มแล้วดิดา
เมื่อกี้มันโยน fireball มาใช่ปะ
ใช่
กูโยนใส่หน้ามันเมื่อกี้
อุบละ
ทำไมกางเกงมันเป็นกางเกงโซ่วะ
ถ้ากูแหลกมันมี40อ่ะ
มันมีใหม่แล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยที่ว่ะ แต่กูไม่ชอบกูชอบมาเล่า
ไดมอนด์เอาไปทำหาเลยได้ไหม
เอาไปทำดาบไง
ไอ้ชัดพี่ทำของครับ
อ๋อไปเอาไปให้ตะวัน
ให้ผมดีกว่าพี่
แล้วไปให้น้องมึงอ่ะมันชื่ออะไรวะไอ้กล้วยทอดอ่ะ
ไอ้เบรส
เด็กติ๋มเด็กติ๋ม
ไอ้ติ๋มอ่ะ
คุณพ่อ
ติ๊กติ๊กพอง
โอ้ยด่าพ่อเลย
มันด่ามึงอ่ะยอมแบบเก็ต
กูติ่มเจ้าคนเดียวแต่ ไป
ไอ้นี่มันเป็นมึงรู้จักสเตโรนใช่ไหมไอ้เนี่ย
แล้ว
อันนี้มีไอสเตโรน
อ้าวเฮ้ย
พ่อมึงตายสัตว์
เย็ดมันโยน fireball มาแค่ไหนเหี้ยชิบหายกูโดน
อุ้ยอุ้ย
พ่อไปละปาระเบิดอะไรเท่
กูฆ่าอะไรน้อง
ไฟบอลนี่มันตีโต้กลับได้
ได้ตีได้นะ
ๆยิ้มแม่งเลย
เก็บไปเลย
โอเค
เดี๋ยวติดบล็อก ก่อน
สีเหลือง
ไหวเก็ตบุกเก็ตบุก
โอ้โหกระโดด
แต่มันโกเลมเก็ตบวกเก็ตบวก
ว่าไงผมจะได้ด่าเขาไป
โอเคครับ
โอ้ย
โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็น
ไม่จบ
งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
เก็บปืน
เดี๋ยวกูจะต่อไปแล้ว
บ๊ายบาย
อย่าบังนี่จะต่อขึ้น
ซับแนวกูด้วย
กดซับแม่ง
Models popping bottles.